ครับมาดู ขุนแผน วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ดูกันก่อนนะครับผมจะถ่าย ให้ดูจะๆเลยนะครับผมจะจับโทรศัพท์นิ่งๆให้ดูเลยนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับของแท้นะครับดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมพลิกด้านหลังให้ดู นะครับ เก่ามากเลยนะครับรุ่นแรกนะครับ สุดยอดนะครับ ถ้าต้องการก็ติดต่อได้เลยนะครับ แต่ก่อนก็ลง นี้ยังคลิปแรกเลยนะครับยัง วัดใหญ่ชัยมงคล นะครับเป็นขุนแผน เหมือนกับไอ้บ้านกลางนะครับเหมือนกันนะครับแต่มันเป็นของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ พิมพ์ ยอดขุนพลนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคล นะครับถ้าต้องการก็ติดต่อได้เลยนะครับ ผมอยู่ร้อยเอ็ด ถ้าต้องการวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับของแท้นะครับ ราคาต่อรองกันได้นะครับ พุทธคุณของวัดใหญ่ชัยมงคลใครๆก็รู้นะครับไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ ประเภทเมตตามหานิยม คงกระพันชาตรีนะครับ สุดยอดนะครับ ไม่ต้องเล่านะครับไม่ต้องบอกนะครับรู้รู้เลยใช่ไหมครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนี่ใครๆเขาก็รู้นะครับ ว่าขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคล เป็นยอดขุนพลหรือว่าเป็นทรงพลใหญ่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ สุดยอดถ้าต้องการก็ติดต่อได้เลย ผมอยู่ละเอียด ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ราคาต่อรองกันได้นะครับผมจะจับโทรศัพท์นิ่งๆให้ดูนะครับ ราคาต่อรองกันได้นะครับ ไม่แพงเหมือนอย่างที่คิดนะครับ ไม่แพงเหมือนอย่างที่คิด ครับถ้าต้องการก็ติดต่อได้เลยถ้าไม่ต้องการก็แล้วกันไปนะครับ ผมอยู่ละเอียด ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้าเป็นเบอร์โทรนะครับครับขอบคุณครับ